เข้าหน้า พระธาตุหรือที่ ข้อพระธาตุมณฑปพระธาตุ ของรอยพระเจ้า รอยพระพุทธบาท พระเจ้าสี่พระองค์ครับตอนนี้คือสี่พระองค์จะซ้อนทับกันอยู่นะครับตัวนี้ ท่านจะมองเห็นไหมอันนี้คือการบูรณะแล้วนะครับเป็นของดั้งเดิม ก่อนหน้านู้นที่ยังไม่ รอยพระพุทธบาทยังไม่บูรณะหรือคนยังมาไม่เจอตรงนี้ก็จะเป็นป่าเป็นเขาแล้วก็ รอยพุทธบาทก็จะ เป็นที่เก็บน้ำ ให้พวกสิงสารสัตว์มาได้ดื่มได้กิน ไอ้คนก็สงสัยว่าตรงนี้เป็นอะไรน้ำไม่แห้งสักที ก็เลยมาเก็บ ใบไม้ที่มันตกหล่นออกก็จึงรู้ว่าเป็นรอยพระพุทธบาท พระเจ้าสี่พระองค์นะครับไม่ถึงห้าน่าจะสี่องค์นะสี่พระองค์กกุสันทะโกนาคมนะกัสสปะและก็โคตมะ พุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ส่วนพระศรีอริยเมตไตร ยังไม่ถึงยังไม่มาประทับ อันนี้เป็นหิน ดั้งเดิมเลยนะครับตัวนี้ ก็จะเห็นว่า เป็นของเก่ามากนะครับตัวนี้ เราจะพาไปดูรูป ก่อนจะค้นพบนะครับที่อยู่กลางเขา นี่ครับ นี่รูป เก่าก่อนที่จะบูรณะนะครับ เป็นรอย พระเจ้าสี่พระพุทธเจ้าสี่พระองค์จริงนะครับ องค์แรกก็ เป็นของพระกกุสันทะ องค์ที่สองซ้อนทับขึ้นมาก็เป็น พระโกนาคมนะ พุทธเจ้าองค์ที่สามก็จะเป็นของ พุทธเจ้ากัสสปะและองค์ที่สี่ก็ของ สมณะโคดมของเราองค์ปัจจุบันนะครับ อันนี้จะทำเมื่อปี 53ก็จะเห็นดีไซน์ ที่ล้ำมากนะครับตัวนี้ สำหรับพระองค์หนึ่งที่จะ จินตนาการขึ้นมาได้ แต่เมื่อทำสำเร็จแล้วก็เป็น คุณูปการสำหรับ จังหวัดสำหรับ พระพุทธศาสนาสำหรับประเทศชาติ ก็ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งและก็เป็นแหล่งแสวงบุญสำหรับ ญาติธรรมผู้มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา และก็เป็นโบราณสถานขึ้นทะเบียน จากกรมศิลปากรเรียบร้อยนะครับเพราะกรมศิลปากรเขาต้องมา ประกาศ เราก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้อะไรมากกว่านี้เพราะว่าเป็นโบราณวัตถุ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นรูปจำลองขึ้นมาใหม่ นะครับตัวนี้ ก็จะเห็นเหรียญบาทที่คน เขาชอบโยนนะครับไม่เป็นไร ถ้าโยนลงจุดที่ตั้งไว้ก็จะ ดีใจอนุโมทนาสาธุ แต่เหรียญบาทส่วนนี้ทางวัดก็จะมาเก็บ ก็เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าบำรุงวัดต่อไป ทุกอย่างไม่เสียหายไม่สูญเปล่า อันนี้ก็จะเป็นรอยอีกรอยหนึ่ง นะครับ ก็มีเหรียญบาท แต่ที่ของเก่าแก่นี่เรา ทางวัดไม่ให้โยน หรือก็โยนมันก็จะมีคนโยนอยู่แล้วล่ะ แต่ว่า โดยส่วนมากจะไม่ให้โยน อันนี้เป็นลองรูปจำลองขึ้นมาใหม่ ครับ อันนี้ก็จะเป็นรูป ถ่ายขององค์หลวงพ่อสำรวมสิริภัทโทนะครับ องค์ผู้สร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์ ทุกอย่างจะสำเร็จในยุคของหลวงพ่อสำรวมนะครับ แม้แต่ตัว กำแพงรอบวัด 2 กิโล 2 กิโลครึ่งหรือ 2,500 เมตร ก็ยาวสูงประมาณ 3 เมตร ก็เสร็จในยุคของหลวงพ่อสำรวม เพราะว่าถ้าไม่สร้าง กำแพงวัดขึ้นมาเนี่ยมันพวกกวางพวกสัตว์พวกอะไรมันก็จะหนี และคนก็แอบมา คนก็แอบมาทำร้ายสัตว์ แอบเอาไปลักลอบไปกินไปฆ่าไปนั้นมันหลวงพ่อก็เลยว่าอย่างนั้นก็ เราทำกำแพงขึ้นเลย 3 ชั้น 3 เมตร เพื่อกันสัตว์กระโดดออกได้ด้วย และก็กันคนด้วย สัตว์มันจึงมีความสุขได้ปัจจุบันครับ รวมๆแล้วทั้งเลียงผาทั้งกวางละมั่ง กระจง กวางดาว ก็น่าจะประมาณเกิน 3,000 ตัวแล้วปัจจุบัน ไก่ฟ้าพวกไก่ต๊อก แล้วก็ นกยุงกระรอกกระแตนี่เยอะแยะครับ คลิปนี้ก็คงจะ ยาวเกินไป ก็ขอ ยุติไว้ในแค่นี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าเราก็ จะไปสถานที่ใหม่ ถ้าเห็น ว่าน่าจะ อยากจะให้เพื่อนๆดูเราก็จะไลฟ์สดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ